สวัสดีครับ ผมนายศุภกฤต หงวนศิริ สาขาการจัดการธุรกิจ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหารายวิชา หลักการตลาด สอนโดย ดอกเตอร์ชนินทร์ พุ่มบัณฑิต ครั้งที่สี่ ความหมายของพฤติกรรมผู้บริโภค พฤติกรรมผู้บริโภค หมายถึงการแสดงออก หรือการกระทำของบุคลากร ที่เกี่ยวข้องกับการค้นหา การเลือกซื้อ และการใช้สินค้าหรือการบริการ การประมวลผลหรือการจัดการรับสินค้าหรือบริการที่บุคคลนั้นคาดว่าจะสามารถตอบสนองความต้องการของตนเองได้ ดำเนินกระบวนการในการตัดสินใจซื้อที่อยู่มาก่อนซึ่งมีผลต่อการออกนั้น ปัจจัยทางด้านจิตวิทยา หนึ่ง แรงจูงใจ สอง ทฤษฎีแรงจูงใจ สาม ทฤษฎีสัญชาตญาณ สี่ ทฤษฎีแรงขับ ห้า ทฤษฎีการตื่นตัว หก ทฤษฎีสิ่งจูงใจ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการบริโภค ปัจจัยวัฒนธรรม หนึ่ง วัฒนธรรม สอง วัฒนธรรมย่อย สาม ทางสังคม ปัจจัยทางด้านสังคม กลุ่มอ้างอิง กลุ่มครอบครัว บทบาทและฐานะ ปัจจัยส่วนบุคคล อายุ อาชีพ รายได้ การศึกษา รูปแบบการศึกษา ปัจจัยด้านจิตวิทยา การจูงใจ การรับรู้ การเรียนรู้ ความเชื่อ ทัศนคติ ปัจจัยทางการตลาด ผลิตภัณฑ์ ราคา ช่องทางการจำหน่าย การส่งเสริมทางการตลาด กระบวนการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค การรับรู้ปัญหา การแสดงแสวงหาข้อมูล การประเมินผลทางเลือก การตัดสินใจซื้อ พฤติกรรมภายหลังการซื้อ ประโยชน์ของการศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภค หนึ่ง ช่วยให้เข้าใจปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อ ขั้นตอนการซื้อและแนวโน้มความต้องการ สอง ช่วยหาทางแก้ไขพฤติกรรมการซื้อ การตัดสินใจซื้อ สาม ช่วยพัฒนาการผลิตและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สี่ ใช้แบ่งส่วนการตลาด เลือกตลาดเป้าหมายและการวางแผนการตลาด ห้า ช่วยในการปรับปรุงกลยุทธ์ทางการตลาด